มาจากหน่วยจะเป็นนะครับเมกะโอห์มนะครับ แล้วก็บรรทัดขีดก็จะเป็นมิลลิโอห์มนะครับ ตัวนี้แล้วก็ H ตัวนี้เป็นตัว capacity นะครับ แล้วก็อันนี้ที่จำเป็นต้องวัดสองค่านี้เพราะเราจะเอาไปในส่วนของการคัดเลือกเซลล์นะครับ เราต้องรู้ตัว voltage แล้วก็รู้ตัว internal resistance นะครับ IR ตัวนี้เราคัดเลือกเซลล์ได้แล้วเรามาจัดเรียงเซลล์นะครับพอจัดเรียงเซลล์เนี่ยเราก็มาดูอุปกรณ์มีอะไรบ้าง ก็จะมีตัว busbar นะครับในการต่อ แล้วก็ busbar มันต้องบวกด้วย force ที่เราจะ apply ไปบนตัวนั้นนะครับ เพื่ออัดตัว busbar นะครับและอีกอันหนึงก็จะเป็น VPS เดี๋ยวจะมีอาจารย์ดนัยนะครับมาสอนตอนบ่ายนะครับ ตอนนี้เราก็จะต่อเป็นอนุกรมนะครับ เชื่อมต่อแล้วเราก็ดูว่าเอ๊ะจัดเรียงเซลล์เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีเซลล์ไว้เช็คนะครับ ว่ามันจะมีเซลล์ดีกี่เซลล์เนาะเราก็ดูว่าเอ๊ะเวลาเราทำโมดูลเนี่ยปกติใช้งานมันก็12 24 48 นะครับอันนี้แล้วแต่นะครับว่าเราจะได้เซลล์เท่าไหร่นะครับ แล้วมันอาจจะมีส่วนของระบายความร้อนที่ผมอาจจะต้องอธิบายให้ฟังเนาะว่ามันมีการระบายความร้อนแบบไหนบ้างนะครับสำหรับตัวนี้คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมขอเรียนปฏิบัติหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าครั้งก่อนผมต้องบอกก่อน คือครั้งก่อนพอดีผมก็จะสอนแบบนี้นะครับ แต่พอสอนจริงเราต้องกดเป็นนะครับตอนนี้เราต้องกดเป็นเพราะว่าตอนนั้นสอนซอฟต์แวร์ไปด้วยแล้วก็สอนไปด้วยเลยไม่ค่อยมีเวลานะครับอ่ะขั้นแรกเดี๋ยวผมขอมาทำความเข้าใจตรงชาร์ตนี้ก่อนนะครับ นี่เป็น pre process นะครับ ในการชาร์จ discharge เพื่อหาตัวอะไรครับ capacity นะครับนี่เราหาตัว cap นั่นเองนะครับหาตัว cap ดังนั้นเราต้องรู้ขั้นแรกรู้ voltage ก่อนนะครับ แล้วก็เรารู้ในช่วง range สูงสุดนะในการที่เราจะดึงกระแส คือเราจะดึงต่ำกว่านี้ได้ แต่สูงสุดเนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วเรารู้อะไรอีกทีครับในตัว temperature เนาะว่าจะต้องมีประมาณเท่าไหร่นะครับ ว่าจะต้องชาร์จไม่เกินเท่าไหร่โอเค เดี๋ยวในส่วนของการชาร์จเนี่ย ตอนนี้เราจะมีเซลล์อยู่ 2 แบบเนาะ NMC กับ LFP นะครับ เซลล์ที่เห็นอยู่นี้เป็นแบบนี้ครับ LFP นะครับ LFP แสดงว่าเราต้องรู้อะไรครับ ต้องรู้ว่า max voltage ในตอนชาร์จเนี่ยจะได้ประมาณนี้ 3.65 nominal ก็อยู่ประมาณนี้ครับ nominal voltage นะครับ cut off ที่ 2 โวลต์นะครับ ดังนั้นถ้าเราจะรู้ตัว cap จริงๆเนี่ยแสดงว่ามันก็ตั้งแต่นี้ถึงตรงนี้นะครับตรงนี้ถึงตรงนี้ก็คือค่า cap จริงๆนะครับ ซึ่งเราจะดึงกี่ C ก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้มันยอมให้ได้ถึง 3C เนาะเวลาชาร์จมันชาร์จประมาณ 40นะครับวันนี้มันเกี่ยวข้องกับนี้ครับความร้อน เราไม่อยากให้เกิดความร้อนมากนะครับ เพราะสูงสุดมันได้ 55 Discharge เหมือนกันแค่ 15 นะครับ ส่วนต่ำสุดไม่มีปัญหาครับ บ้านเราไม่ใช่เมืองหนาวเนาะ มันไม่มีอุณหภูมิติดลบครับ โอเค เราก็ดูประมาณนี้นะครับ อันนี้ขั้นตอนในการชาร์จของเขานะบางทีเขาก็จะเริ่มจากการ discharge นะ แล้วก็ชาร์จขึ้นมานะครับแล้ว discharge ลงไป ชาร์จขึ้นมาแล้วก็ discharge นะครับ แต่ถ้าในการทดสอบเนี่ย ในการทดสอบเราต้องเช็คเลยนะครับ เช็ค voltage ของเซลล์ก่อนนะ เช็ค voltage ของเซลล์นะครับ ว่าตอนนั้นมันอยู่ระดับไหนนะครับ ดังนั้นเราต้องชาร์จขึ้นไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดดึงลงเนี่ยคือผมบอกตรงๆคือตอนนี้เซลล์ส่วนใหญ่มันก็จะเต็มแล้ว ถ้าเกิดถ้าเราดึงลงเนี่ยกว่าเราจะชาร์จขึ้นมันนานนะครับ ดังนั้นถ้าเราวัดได้เนี่ยเราชาร์จให้มันเต็มก่อนนะครับ วัด OCV ก่อนชาร์จขึ้นไปให้มันเต็มนะครับ แล้วเราค่อย discharge ลงมานะครับ จะ discharge กี่ C ก็แล้วแต่นะครับ คือนี่คือสูงสุดเนาะจะ 0.5 C ก็ได้นะครับ ถ้าถามว่า 1 C มันก็คือหมายความว่า สมมุติว่าเรารู้ตัวเนี้ยแบตตัวเนี้ยมี cap อยู่ที่ 20 mA ใช่ไหมครับ 20 mA 1 C ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ 1 C ก็เท่ากับ 20 แอมป์ใช่ไหมครับ 0.5 C แล้วครับ ก็คือ 10 แอมป์ขอโทษที 0.5 C ก็คือ 10 แอมป์ดังนั้นจะใช้เวลาเท่าไหร่ 1 C ก็ 1 ชั่วโมงเนาะอันนี้ก็ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ 2 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ 2 C แล้วครับ สมมติชาร์จ